ได้เวลาแล้วครับพี่น้อง ได้เวลายกต้นขนวนทั้งต้นแล้ว โดยรถเครนนะครับ ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ขึ้น โอ้ หัวลอยแล้วครับพี่น้อง ยกบ่ขึ้น สุดยอดครับ เออ หัวลอยครับ ยกบ่ขึ้นครับ เนื่องจากว่าต้นขนวนต้นนี้เป็นต้นไม้ที่เก่าแก่แฮงพี่น้อง พอต้นไม้มันเก่าแก่ความแน่นของเนื้อไม้มันก็จะหลายขึ้น แล้วก็น้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ย โคนก็ใหญ่ <coughs> เบิดสิทธิ์ครับ เนี่ย พอโคนใหญ่ ไม้แน่น น้ำหนักหลาย ก็ยกบ่ขึ้นครับ ต้องตัดออกอีกครับ แบบนี้ต้องตัดออกอีกครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนื้อไม้ขนวนครับ ว่าที่เพิ่นตัดออกเนี่ย เนื้อมันเป็นยังไงนะครับ เนื้อไม้มันเป็นจั่งใดพี่น้อง มาเบิ่งเด้อ เดี๋ยวพาเบิ่งครับ นี่ครับ เนี่ย เบิ่งครับพี่น้อง เนี่ย นี่คือเนื้อภายในต้นขนวนครับ ของกิ่งขนวน เบิ่งได้ ทั้งหนักทั้งแน่น ทั้งหนักทั้งแน่นครับพี่น้อง เนี่ย กี่ปีครับ พี่น้องคิดว่าอายุกี่ปีครับ เขานับแบบใด <laughs> นับวงล้อมปีจั่งใดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนี่ย 10 100 กว่าปีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 วงล้อมครับ นี่ <coughs> เขานับแบบนี้บ่ หรือเขานับแบบใด ครับพี่น้อง ถ้าเขานับแบบนี้เป็นวงล้อม 10 ปีนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ถ้านับแบบนี้ก็ 120 ปีครับ <laughs> ทั้งใหญ่ ทั้งหนา ทั้งแน่น ทั้งใหญ่ ทั้งหนา ทั้งแน่นนะครับ แล้วก็หนัก รถเครนจมครับ บ่สามารถที่สิยกขึ้นได้ ตอนนี้กำลังฮอง ฮองเพิ่มเข้าครับ นี่แหละครับพี่น้อง ต้องตัดแต่งกิ่งออกอีกเลยนี่ ให้น้ำหนักมันลดลงนะครับ ถ้าเอาขึ้นรถพ่วงไปก็อาจจะ <coughs> ติด <coughs> ก็ต้องไปลุ้นจังหวะขึ้นถนนอีกได้บาดนี้ นี่แหละครับ ของใหญ่ใจต้องนิ่งครับ ทะเบียนรถพ่วง 741192 นะครับ ทะเบียนรถพ่วงครับ ส่วนทะเบียนรถเครนก็คือ 827702 ครับ รอลุ้นกันต่อครับ หลังจากที่ฮองขาเครนแล้ว สิสามารถยกต้นขนวน 120 ปีขึ้นหรือเปล่านะครับ ไม้ล้อมครับ โยกย้าย เปลี่ยนสถานที่ปลูกครับ อยู่นี่ก็คือเป็นไม้เก่าแก่ธรรมดานะครับ เป็นไม้เก่าแก่ที่อยู่มาดน แล้วก็สวยงาม แต่ถ้าเกิดว่าโยกย้ายไปอยู่ที่อื่น ไปอยู่กับครอบครัวที่เพิ่นดูแล เอาใจใส่ แล้วก็คอยเบิ่งพัฒนาการความสวยงามจั่งซี้ก็ ต้นขนวนต้นนี้ก็จะมีมูลค่า มีความสำคัญเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับเจ้าของใหม่นะครับ <coughs> ขอให้ค้ำให้คูณ ก่อนไปก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานแหน่เด้อ ปู่เอ้ย บู๊ย ถอยเข้าประชิดเลยพี่น้อง อ่ะ ลุ้นกันต่อครับพี่น้องว่า หลังจากที่เทียบเครนเข้าสู่ข้างต้นขนวนนะครับ เทียบเข้าข้างเลยนะพี่น้อง จะสามารถยกขึ้นได้บ่นะครับ
โอ้ 300 กว่าแล้ว แม่น มันใหญ่นะนี่ พร้อม น่าจะพร้อมหน้าเลยครับ เพราะว่าความใหญ่ จะออกคุ้มไปสิ 500 ปีเลยครับ
เพราะว่าถามยายที่เพิ่นเสียไป ตอนเพิ่นเสียเพิ่น 95 เพิ่นเสียไป 10 กว่าปีแล้ว
เห็นเลยทีเดียว
เพิ่นว่าตั้งแต่เกิดมาก็เห็นมันอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> เริ่มสต็อปกล้องไว้นะครับ มาสอบถามทีมงานไม้ล้อมเพิ่นว่าประมาณจักปีเพิ่นว่า หลายร้อยปีเพิ่นว่ากว่ามันจะใหญ่ได้ขนาดนี้ จากการคำนวณของเพิ่นที่เคยคลุกคลีอยู่กับต้นไม้นะครับ ที่เคยล้อมต้นไม้มาประสบการณ์เพิ่น เพิ่นคิดว่าต้นนี้มีอายุหลายร้อยปีครับ ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับพี่น้อง เพราะว่ายายว่าเกิดมาก็เห็นมันอยู่จั่งซี้แล้วแหม ยายก็100 กว่าปีครับ เกิดมาก็เห็นมันอยู่จั่งซี้แล้วแหม กว่ามันสิอยู่จั่งซี้เนี่ย มันก็ต้องผ่านมาเป็นร้อยปีคือกันนั่นล่ะ เพิ่นว่าน่าจะพร้อมนาเลยล่ะ ต้นขนวนต้นนี้เนี่ย น่าสนใจครับ น่าสนใจครับพี่น้อง อ่ะ ลอยแล้วครับ ลอยแล้ว ลอยแล้ว วินาทียกลอยครับ นี่คือวินาทียกลอยนะครับ โอ้โห รถเครนเขาประสบการณ์สูงครับ โอ้ วิธีในการที่จะนำขึ้นจั่งใด เคลียร์ทางให้รถพ่วงนะครับ ตอนนี้กำลังเคลียร์ทางให้รถพ่วงครับ เพื่อที่จะถอยรถพ่วงเข้าเทียบเลยนะครับ พอง่ายๆคือว่าถอยรถพ่วงเข้าสวนแล้วครับ ทีมงานไม้ล้อมบอกว่าต้นนี้สวยมาก และก็ใหญ่ เก่าแก่แน่นหนา ก็ว่ากันไปครับพี่น้อง เพราะว่าดูแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ทั้งเก่าแก่ทั้งใหญ่ทั้งแน่นหนาทั้งสวยงามครับ ลวดลายศิลปะที่ธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมามันเบิ่งแล้วมันเนียนตานะครับพี่น้อง ทีมไม้ล้อมบอกว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า300ปีนะครับ อายุของต้นนี้นะครับ 300ถึงหลายร้อยปีครับ บ่าวโทนนับได้12วงล้อม มันวงล้อมหนึ่งมันเท่าไหร่อ่ะ <laughs> วงล้อมละจักปีอ่ะ อยู่ในกิ่งในงามันน่ะนะ บ่แม่นในต้นมันเลยครับ เพราะว่าในต้นมันบ่ได้ตัดนะครับ บ่สามารถเบิ่งได้นะครับพี่น้อง อ่ะ รถพ่วงเริ่มถอยเทียบแล้วครับ ตอนนี้รถเครนกำลังยกขึ้นนะครับ โอ้ย ฮากใหญ่แฮงพี่น้อง เหง้าโคนใหญ่แฮง เบิ่งหม่องที่ยกออกครับพี่น้อง เป็นหลุม ต้องเอารถไถมาดันดินถมเลยเนี่ย เบิ่งครับ หลุมใหญ่เลยครับ อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เดี๋ยวรอตอนจบเนาะครับเนาะ กะได้เห็นแล้ว ขั้นตอนและวิธีการนะครับ ในการล้อมไม้ ขึ้นรถเพิ่นเฮ็ดแบบใดนะครับ พี่น้อง กะถือว่าเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งครับ ที่เฮาบ่เคยฮู้บ่เคยเห็น เฮาก็ได้ฮู้ได้เห็นเนาะครับเนาะ แล้วก็ประสบการณ์จากทีมงานไม้ล้อมเพิ่นการันตีมาแล้วว่าไม่ต่ำกว่า 300 ปีนะครับ ต้นขนวนต้นนี้ครับพี่น้อง กะถือว่าเป็นไม้เก่าแก่อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ไปค้ำไปคูณเด้อปู่เอ้ย คนอยู่ก็ให้ค้ำให้คูณ คนได้ไปดูแลเจ้าของใหม่ก็ให้ค้ำให้คูณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณานำครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ